สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปง จังหวัดพะเยา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวบุษบา คันธเขียว กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
สวัสดีครับ ผมนายคมสัน ชัยสอน ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับ
และดิฉันนางสาวคุณัญญาบางขุนทดกำลังศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ โครงงานพัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ เรื่องถุงเพาะชำรักโลกค่ะ ที่มาและความสำคัญ กระดาษเป็นวัสดุจากธรรมชาติที่นำมาผ่านกรรมวิธีในการผลิตจนเกิดเป็นกระดาษให้เราใช้ กว่าจะได้กระดาษมาต้องใช้ต้นยูคาลิปตัสเป็นจำนวนมาก ต้องตัดต้องโค่นต้นไม้ แต่หลังจากการใช้แล้วกระดาษเป็นเพียงแค่ขยะที่ทิ้งเกลื่อนกลาด และวิธีทำลายวิธีหนึ่งคือ การเผาซึ่งทำให้เกิดมลพิษอากาศเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดภาวะโลกร้อนค่ะ
ทางคณะผู้จัดทำโครงงานจึงมีความสนใจที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับกระดาษที่ถูกใช้แล้ว และกำลังจะถูกนำไปทำลาย โดยการนำมาทำเป็นถุงเพาะชำเพื่อใช้แทนถุงเพาะชำพลาสติก และเป็นการลดขยะจากกระดาษ แล้วยังเป็นแนวทางในการรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
จุดประสงค์การทดลอง 1. เพื่อนำกระดาษที่ใช้งานแล้วสองหน้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด 2. เพื่อศึกษาผลของสารเคลือบแต่ละชนิดที่ส่งผลต่อการย่อยสลายของถุงเพาะชำจากกระดาษ 3. เพื่อศึกษาความคงทนของรูปทรงของฐานถุงเพาะชำจากกระดาษ
สมมุติฐานการทดลอง 1. ถ้านำสารเคลือบทั้ง 3 ชนิดได้แก่กาวต้ม กาวลาเท็กซ์ และน้ำยางพารา มาเคลือบถุงเพาะชำจากกระดาษ น้ำยางพาราจะทำให้ถุงเพาะชำจากกระดาษย่อยสลายได้ช้าที่สุด 2.
ถ้าขึ้นทรงถุงเพาะชำจากกระดาษเป็นสองทรงได้แก่ ฐานรูปวงกลมและฐานรูปสี่เหลี่ยม ถุงเพาะชำจากกระดาษฐานรูปสี่เหลี่ยมจะมีความคงทนมากกว่า
ตัวแปรการทดลอง การทดลองที่ 1 หาชนิดของสารเคลือบที่ทำให้ถุงเพาะชำจากกระดาษย่อยสลายได้ช้าที่สุด ตัวแปรชนิดของสารเคลือบ ตัวแปรตามการย่อยสลายของถุงเพาะชำจากกระดาษ ตัวแปรควบคุม ความกว้าง ความยาวของกระดาษที่นำมาทำถุงเพาะชำ ปริมาณที่รดน้ำแต่ละครั้ง ระยะเวลาในการรดน้ำแต่ละครั้ง สภาพแวดล้อมพื้นที่ที่นำถุงเพาะชำจากกระดาษไปตั้งไว้ การทดลองที่ 2 หาความคงทนของรูปทรงของฐานถุงเพาะชำจากกระดาษ ตัวแปรต้น ชนิดของรูปทรงของฐานถุงเพาะชำจากกระดาษ ตัวแปรตามความคงทนของถุงเพาะชำจากกระดาษ ตัวแปรควบคุม ความกว้าง ความยาวของกระดาษที่นำมาทำถุงเพาะชำ ปริมาณน้ำที่รดน้ำแต่ละครั้ง ระยะเวลาในการรดน้ำแต่ละครั้ง สภาพแวดล้อมพื้นที่ที่นำถุงเพาะชำจากกระดาษไปตั้งไว้
ขอบเขตของการศึกษา ด้านสถานที่ กศน.ตำบลออย บ้านดอนแก้ว หมู่ 2 ตำบลออย อำเภอปง จังหวัดพะเยา ด้านเวลา ใช้ระยะเวลา 1 เดือน 15 วัน ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2565 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 ด้านเนื้อหา 1. หาชนิดของสารเคลือบที่ทำให้ถุงเพาะชำจากกระดาษย่อยสลายได้ช้าที่สุด 2. หาความคงทนของรูปทรงของฐานถุงเพาะชำจากกระดาษ
ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงาน ช่วยลดการใช้ถุงเพาะชำจากพลาสติก และลดขยะที่เกิดจากการใช้ถุงเพาะชำพลาสติก เพราะการใช้ถุงเพาะชำจากกระดาษสามารถปลูกลงดินได้เลย วัสดุและอุปกรณ์ในการทดลอง 1. กระดาษที่ใช้แล้วสองหน้า 2. กาวลาเท็กซ์ 3. แป้งมันสำปะหลังหรือกาวต้ม 4. น้ำยางพารา
วิธีการทดลองกิจกรรม 1. เรียกหัวข้อโครงงาน วันที่ 15 มิถุนายน 2565 2. วางแผนการทำโครงงาน วันที่ 16 ถึง 17 มิถุนายน 2565 3. ลงมือทำโครงงานเก็บผลการทดลอง วันที่ 18 มิถุนายน 2565 ถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 4. สรุปผลการทำโครงงาน วันที่ 18 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2565
การเตรียมสารเคลือบ การเตรียมกาวต้มด้วยอัตราส่วนดังต่อไปนี้ แป้งมันสำปะหลัง 10 กรัมต่อน้ำ 200 มิลลิลิตร แป้งมันสำปะหลัง 10 กรัมต่อน้ำ 220 มิลลิลิตร แป้งมันสำปะหลัง 10 กรัมต่อน้ำ 250 มิลลิลิตร แป้งมันสำปะหลัง 10 กรัมต่อน้ำ 300 มิลลิลิตร จากการทดลองด้วยอัตราส่วนต่างๆ ผลปรากฏว่าแป้งมันสำปะหลัง 10 กรัมต่อน้ำ 220 มิลลิลิตร เมื่อเคลือบแล้วมีพื้นผิวที่เหมาะสมที่สุด การเตรียมกาวต้มด้วยอัตราส่วนดังต่อไปนี้ ชั่งแป้งมันสำปะหลัง 50 กรัม ตวงน้ำสะอาด 1,100 มิลลิลิตร ผสมแป้งมันสำปะหลังกับน้ำ 100 มิลลิลิตร น้ำที่เหลือ 1,000 มิลลิลิตร นำไปต้มให้เดือด แล้วนำแป้งมันสำปะหลัง 3 ค่อยๆเทลง แล้วคนจนหนืด ในการเตรียมหนึ่งครั้งสามารถนำไปเคลือบถุงกระดาษเพาะชำได้ 100 ถุง
การเตรียมกาวลาเท็กซ์ด้วยอัตราส่วนดังต่อไปนี้ 1. กาวลาเท็กซ์ 100 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 25 มิลลิลิตร 2. กาวลาเท็กซ์ 100 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 50 มิลลิลิตร 3. กาวลาเท็กซ์ 100 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 75 มิลลิลิตร จากการทดลองด้วยอัตราส่วนต่างๆ ผลปรากฏว่ากาวลาเท็กซ์ 100 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 50 มิลลิลิตร เมื่อเคลือบแล้วมีพื้นผิวที่เหมาะสมที่สุด การเตรียมกาวลาเท็กซ์ด้วยอัตราส่วนดังต่อไปนี้ 1. ตวงกาวลาเท็กซ์ 500 มิลลิลิตร 2. ตวงน้ำสะอาด 250 มิลลิลิตร 3. ผสมกาวลาเท็กซ์ 500 มิลลิลิตร กับน้ำสะอาด 250 มิลลิลิตร แล้วคนให้เข้ากัน ในการเตรียมหนึ่งครั้งสามารถนำไปเคลือบถุงกระดาษเพาะชำได้ 100 ถุง
1.3 การนำยางพารา 1. ยางพาราสด 1 ลิตร ในการเตรียมหนึ่งครั้งสามารถนำไปเคลือบถุงกระดาษเพาะชำได้ 120 ถุง
การออกแบบถุงเพาะชำจากกระดาษ การออกแบบถุงเพาะชำจากกระดาษฐานรูปทรงกลม ฐานรูปทรงกลมเราจะนำกระดาษรีไซเคิลหรือกระดาษ A4 ที่ใช้แล้ว มาตีตารางความกว้าง ที่เป็นช่อง 3 และความสูงเป็น 7 ค่ะ การออกแบบถุงเพาะชำจากกระดาษ ฐานรูปทรงสี่เหลี่ยม เราจะนำกระดาษรีไซเคิลที่เป็นกระดาษ A4 ที่ใช้แล้วนำมาตีเส้นตีตาราง ความกว้างจะ 7 และความสูงก็จะ 7 เท่ากันค่ะ
การทดลองหาชนิดของสารเคลือบที่ทำให้ถุงเพาะชำจากกระดาษย่อยสลายได้ช้าที่สุด และหาความคงทนของรูปทรงของฐานถุงเพาะชำจากกระดาษ 1. รวบรวมกระดาษที่ใช้งานแล้วสองหน้า 2. นำกระดาษที่รวบรวมมาเคลือบสารเคลือบต่อไปนี้ 2.1 ไม่เคลือบสาร
2.2 เคลือบกาวต้ม 2.3 เคลือบกาวลาเท็กซ์
2.4 เคลือบยางพารา
3. นำกระดาษที่เคลือบสารแต่ละชนิดไปตากให้แห้ง
4. เมื่อตากแห้งแล้วนำมาขึ้นทรงฐานรูปวงกลมและฐานรูปสี่เหลี่ยม 4.1 ถุงเพาะชำจากกระดาษไม่เคลือบสาร ฐานรูปวงกลม ฐานรูปสี่เหลี่ยม
ถุงเพาะชำจากกระดาษเคลือบกาวต้ม ฐานรูปวงกลมและฐานรูปสี่เหลี่ยม
4.3 ถุงเพาะชำจากกระดาษเคลือบกาวลาเท็กซ์ รูปวงกลม รูปสี่เหลี่ยม
4.4 ถุงเพาะชำจากกระดาษเคลือบน้ำยางพารา ฐานรูปวงกลม ฐานรูปสี่เหลี่ยม 5. นำถุงเพาะชำจากกระดาษมาใส่ดินและลงกล้าไม้ 6. นำถุงเพาะชำจากกระดาษไปวางไว้ในโรงเพาะชำ
7 รดน้ำวันละครั้ง จำนวน 30 วัน 18 มิถุนายน 2565 ถึง 17 กรกฎาคม 2565
ผลการศึกษา ถุงเพาะชำจากกระดาษที่ไม่เคลือบสาร ผลปรากฏว่า ถุงเพาะชำที่ไม่เคลือบสาร เมื่อรดน้ำผ่านไป 3 วัน ถุงเพาะชำมีลักษณะผิวยุ่ยและมีมดแมลงเจาะรอบๆถุงเพาะชำ ในวันที่ 4 วันที่ 5 ที่รดน้ำ ถุงเพาะชำมีการแตกออกด้านข้างๆ มีรอยเจาะจากมดแมลง
2. ถุงเพาะชำจากกระดาษที่เคลือบกาวต้ม ผลปรากฏว่า ถุงเพาะชำที่เคลือบกาวต้ม เมื่อรดน้ำผ่านไป 3 วัน ถุงเพาะชำมีเมือก มีกาวต้มบริเวณรอบๆถุงเพาะชำ และมีมดแมลงเจาะรอบๆ วันที่ 7 ที่รดน้ำถุงเพาะชำเริ่มมีความอ่อน แต่ยังคงรูปร่าง บริเวณรอบๆมีรอยเจาะจากมดและแมลง วันที่ 10 ที่รดน้ำถุงเพาะชำเริ่มแตกรูปทรงผิดเพี้ยน แต่ดินในถุงเพาะชำยังคงรูปทรงเดิม
3. ถุงเพาะชำจากกระดาษที่เคลือบกาวลาเท็กซ์ ผลปรากฏว่าถุงเพาะชำที่เคลือบกาวลาเท็กซ์เมื่อรดน้ำผ่านไป 3-5 วัน ถุงเพาะชำยังคงรูป จะมีความอ่อนลงเมื่อโดนน้ำและจะแข็งเมื่อเวลาผ่านไป ในวันที่ 8 ที่รดน้ำถุงเพาะชำเริ่มมีความอ่อน แต่ยังคงรูปร่างบริเวณรอบๆ มีรอยเจาะจากมดและแมลง ในวันที่ 13-15 ที่รดน้ำถุงเพาะชำถูกมดและแมลงเจาะจำนวนมาก แต่ยังคงรูปทรงได้ดี ในวันที่ 20-22 ถุงเพาะชำเริ่มแตกรูปทรงผิดเพี้ยน แต่ดินในถุงเพาะชำยังคงรูปทรงเดิม
4. ถุงเพาะชำจากกระดาษที่เคลือบน้ำยางพารา ผลปรากฏว่าถุงเพาะชำที่เคลือบน้ำยางพาราเมื่อรดน้ำผ่านไป 7 วัน ถุงเพาะชำยังคงรูปได้ดี มีรอยเจาะจากมดและแมลง ในวันที่ 12 ถึง 15 ที่รดน้ำถุงเพาะชำยังคงรูป มีความอ่อนลงเมื่อโดนน้ำและจะแข็งเมื่อเวลาผ่านไป มีรอยเจาะจากมดและแมลง วันที่ 20 ถึง 23 ที่รดน้ำถุงเพาะชำถูกมดแมลงเจาะเป็นจำนวนมาก แต่ยังคงรูปทรงได้ดี วันที่ 27 ที่รดน้ำถุงเพาะชำยังทรงรูปได้ดี มีความอ่อนของถุงเพาะชำและมีรอยเจาะจากมดแมลง วันที่ 30 ที่รดน้ำถุงเพาะชำยังทรงรูปได้ดี มีความอ่อนของถุงเพาะชำและมีรอยเจาะจากมดแมลงจำนวนมาก
ผลการทดลองเพื่อหาความคงทนของรูปทรงของฐานถุงเพาะชำจากกระดาษ จากการทดลองปรากฏว่ารูปทรงของฐานของถุงเพาะชำไม่มีผลต่อความคงทน สรุปและอภิปรายผล จากการศึกษาคุณภาพของสารที่ใช้เคลือบถุงเพาะชำจากกระดาษ ได้แก่ สารเคลือบจากกาวต้ม สารเคลือบจากกาวลาเท็กซ์ และสารเคลือบจากน้ำยางพารา ร่วมกับความคงทน รูปทรงของฐานถุงเพาะชำจากกระดาษ ได้แก่ ฐานรูปทรงวงกลม และฐานรูปทรงสี่เหลี่ยม ตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 2565 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 เป็นระยะเวลา 1 เดือน 5 วันค่ะ
การศึกษาชนิดของสารเคลือบที่ทำให้ถุงเพาะชำจากกระดาษย่อยสลายได้ช้าที่สุด จากการศึกษาคุณภาพของสารที่ใช้เคลือบถุงเพาะชำจากกระดาษได้แก่ สารเคลือบจากกาวต้ม สารเคลือบจากกาวลาเท็กซ์ และสารเคลือบจากน้ำยางพารา พบว่าถุงเพาะชำที่เคลือบน้ำยางพาราย่อยสลายได้ช้าที่สุด เป็นไปตามสมมติฐาน การทดลองคือใช้เวลา รดน้ำ 30 วัน และถุงเพาะชำยังคงรูปร่างอยู่ได้ เหมาะแก่การนำไปใช้จริง เพราะการเพาะชำต้นกล้าก่อนที่จะลงดินใช้เวลาเพาะชำประมาณ 30-45 วัน
ถุงเพาะชำที่เคลือบกาวลาเท็กซ์ ใช้เวลาในการรดน้ำได้คือ 22 วัน ก่อนที่จะเพาะชำจะเริ่มแตก รูปทรงผิดเพี้ยน เหมาะแก่การ เพาะชำพืชบางชนิดที่ใช้เวลาเพาะชำ 15-20 วัน เช่น ต้นกุหลาบ ต้นดอกมะลิ เป็นต้น ถุงเพาะชำที่เคลือบกาวต้มใช้เวลาในการรดน้ำได้คือ 10 วัน ก่อนที่ ถุงเพาะชำจะเริ่มแตกรูปทรงผิดเพี้ยน ถุงเพาะชำที่ไม่เคลือบสารใดใช้เวลาในการรดน้ำได้คือ 5 วัน ก่อนที่ถุงเพาะชำจะเริ่มแตกออกด้านข้าง ซึ่งถุงเพาะชำที่เคลือบกาวต้มและถุงเพาะชำที่ไม่เคลือบสารใดไม่เหมาะต่อการนำมาใช้เพาะชำ เนื่องจากเวลาที่รักษารูปทรงและระยะเวลาที่ย่อยสลายเร็ว
จากการศึกษาความคงทนของรูปทรงของฐานถุงเพาะชำจากกระดาษ พบว่าฐานรูปทรงวงกลมและฐานรูปทรงสี่เหลี่ยมมีความคงทนเท่ากัน เช่นความคงทนของถุงเพาะชำที่เคลือบกาวต้ม ฐานรูปทรงวงกลม และฐานรูปทรงสี่เหลี่ยมมีการเริ่มแตกรูปทรงผิดเพี้ยนในช่วงเวลาเดียวกัน คือวันที่ 10 ของการรดน้ำ
ข้อเสนอแนะ จากการศึกษาในการทำโครงงานครั้งนี้ พบว่าถุงเพาะชำจากกระดาษที่เคลือบสารแต่ละชนิด เมื่อนำไปวางในโรงเพาะชำ เมื่อเวลาผ่านไปจะมีมด แมลงมาเจาะบริเวณถุงเพาะชำ หากได้มีโอกาสพวกเราอยากจะศึกษาในประเด็นของสารเคลือบถุงเพาะชำที่มีคุณสมบัติในการป้องกันการเจาะของมดและแมลง ในการทำโครงงานครั้งนี้พวกเราขอขอบคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน ผู้ปกครองและเพื่อนนักศึกษาทุกคน ที่ให้ความร่วมมือจนทำให้โครงงานชิ้นนี้ประสบความสำเร็จขอบคุณค่ะ